ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ຊິໄປໃສ່ມອງອີກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊື້ມອງມາໃໝ່ອີກສາມຫົວ ມອງກ້ອຍສອງ ມອງສີ່ອັນໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊິມາຕໍ່ກັບຕົວນັ້ນ ມື້ນັ້ນມັນບໍ່ຄ່ອຍໝານປານໃດ ມາແກ້ມືໃໝ່ມື້ນີ້. ກັບສຸກສັນ ໄປກັບສຸກສັນພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສຸກສັນແລ້ວ ໂອ້ ສານຳເພື່ອກັນ ນີ້ຢືມກໍຢືມເຮືອປ້າແຕ໋ວພີ່ນ້ອງ ຢືມເຮືອແລ້ວສອງເທື່ອແລ້ວ.
ອ້າວ ລົ້ມ ລົ້ມ ລົ້ມ.
ແລ້ວລົ້ມເລີຍ ຕາຍແລ້ວ. ແປັບໜຶ່ງ ແປັບໜຶ່ງ.
ວ່າແລ້ວນະ.
ຄວາມໂຕເບົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນຄືໜັກຈັກກະດອກກະເດຍ. ຊິໂຊວິທີສາເຮືອເດີພີ່ນ້ອງ ສາເຮືອກັນ ແປັບໜຶ່ງ. ຊິພາໄປຫາໃສ່ຢູ່ເບື້ອງນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ປູ້ນຢູ່ເบื้ອງນັ້ນ ເບື້ອງຂ້າງໂຮງຮຽນ. ບັນຍາກາດດີໆ ປ້ອໄປໃສ່ຢູ່ໃສເນາະ? ເດັກນ້ອຍສອງໂຕພຸ້ນນະ ມາປໍກັບໝໍຂົນ ຄືບໍ່ທັນເຫັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກໂຕລະ? ນາຍພານປ່າແຫ່ງແມ່ນ້ຳເຊໂດນ.
ນ່າ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ເລື່ອງເລີຍ.
ມອງຫຍັງ ມອງໂປະວະ? ຂ້ອຍມາໃສ່ມອງກ້ອຍດອກ ຂ້ອຍໃສ່ຂ້າມຄືນໄປ ໃສ່ຂ້າມຟາກໝ່ອງນີ້ກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າເນາະ ວ່າຢ້ານວ່າມັນຖືກຫຼາຍຫັ້ນນະ. ປີໃໝ່ ເບິ່ງຜົມປີໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ເດີນແຮງໆ ຈະມາຫຍັງ? ຮະ? ມາຜູກງົວ ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນມາລົມບ່າວບໍ່? ແມ່ນບໍ່? ຂ້ອຍຢ້ານມາລົມຜູ້ບ່າວຢູ່.
ມາລັກລົມບ່າວ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປີໃໝ່ມາລັກລົມຜູ້ບ່າວພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເພິ່ນລັກລົມຜູ້ບ່າວພີ່ນ້ອງ ຢ່າເຊື່ອເພິ່ນເດີ. <laughs> ດຽວ ມັນຈະຜູກໄວ້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຊິໃສ່ຂ້າມໄປປາກນະເດີ ຂ້າມ ຂ້າມ.
มองเก่าตัวนี้มองเกาะ ที่ห้องอันนี้มึงนะ มันต้องหาจังหวะดีๆก่อน มีบรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อ นี่ อ่ะ บัดนี้ประมาณบ่เหลือแล้วมึงพี่น้องเอ้ย จะมองเฮามันมอง50ตาเองพี่น้อง เดี๋ยวบัดฮอดยามหน้าเฮาสิ สานเอาไว้ไปใส่อยู่น้ำนอง50ตา ตัวนี้มันน้ำลึก เดี๋ยวนั้นคันมันถือก็สิ อันนี้ ซื้อตัวลอยตามาสานเนาะพี่น้อง ที่ใส่ก็ใส่ไปจั่งซี้ไปพี่น้อง เป็นไปขาฟ้า สิต่อกัน ซื้อมองมาเพิ่ม <laughs> สองหัวพุ่น อยู่บ่มึง ตอนยังน้อยอยากได้มองแห้งๆเลยพี่น้องเอ้ย ความว่าอยากได้ เห็นเขาไปใส่เอามองขาดๆได้ไปใส่ ปานนั้นถือเซย แต่ข้าวตะกี้มันทุกข์จนเนาะพี่น้องแต่มองยังบ่มี เงินสิซื้อ แต่มองหัวเดียวก็คุ้มหากินซุมื้อ ตัวนี้มองสี่ มองชี้ อันนี้มองก้อย มองไม้พี่น้องแกะก่อน
อ้าว โอ้ยาวเนาะ
มองใหม่มองใหม่ เดี๋ยว ตัดใหม่ก่อน เออ อะ อีกขวดหนึ่ง สิยาวส่ำใด มองตื้นๆนั่นแหละ เฮ้ย มองใหม่ขนาดนี้ สิบ่ถูกบ่
คันเป็นคือบ้านนี่ก็เอาได้เนาะ
อย่าฝ่าดึงมันติอย่าดึงไป
เออหมูเส้น
อย่าดึงไป อย่าดึงไป เออ
อ่า
ถ้าถ่ายกับเปลี่ยนไปหม้องอื่นนำ เองฝั่งตรงนี้มันอยู่
อืม
โอ้ได้ปลามาถือกม่องข่อยได้นี่ เออเบิ่งแหน่แล้วอันนี้
อืม
แล้วตีม่องพี่น้องบ้านพี่น้องเอิ้นจะได้ตีม่องจังซี่ ปักไม้ลงติ๊งตังติ๊งตัง
โอวะ เด้อพี่น้อง สิสุดเด้อพี่น้องเอ้ยมองสิสุดตา
หัวที่สองเลยนะ อีกหัวหนึ่งอีกหัวหนึ่งข่อยซื้อมาอีกสองหัว เดี๋ยว
นี่เด้
ยังไงกัน
นี่ เฮ้ยเกือบไปอันนี้
ไป เราเจอเกิบนะพี่น้องเราก็มาใช้ไฟล่ะ โอ้ มองไปญี่ปุ่นเจอก็หอด <laughs> เจอจะใส่หอดมือ
ใส่อยู่ผู้พี่น้องเอ้ย สุดเด้อพี่น้องเอ้ย ซัก ใบที่สุดผากได้บ่สุดเนาะ
สำนี้ละ
อืม
โอเค
อืมไปใช้ต่อวันนี้
ไปใส่มองตี แล้วตัวนี้สิเอามา ใส่เหลียบฟังนะพี่น้อง มองสี่ มันสิใส่เหลียบฟังไปพุ่นเด้อ ออกผิดทางหา ออกทางหูมัน ใส่เหลียบฟัง ฟังติดกับแคมน้ำไปเลยนะ อันนี้เป็นมองชี้ มองชี้ฟ้า ใจจมเลยแล้วตอนนี้
อู้น้ำขึ้นสูงเติบเด้อ เห็นบ่พี่น้องห้อยน้ำ เนี่ยช่วงน้ำขึ้น
เรื่องนี้ก็เป็นท่าหอนะพี่น้องนี่เรียกว่าดอนหอปีนไปปะ
อืม
ดอนหอพี่น้องหอของหมู่บ้านต่างหาก ตอนหอก็คือ อิหยังแหล้วคนไทยเอิ้นอิหยังแหละ เจ้าถิ่นบ่ หรือเจ้าบ้าน โอ้สุดล่ะ สุดไว้ใส่หม้องตัวนี้ สันแท้สันว่า
อืม
ต่อกับตัวนี้ก่อน ตัวนี้ยากเด้อตัวนี้คือสิถืออ่ะตัวสัน
ฮะ อ๋อ
มองของ
ของเหรอ
ตัวนี้ เออ จะเดี๋ยวแค่ฟังเอาตัวนี้ พี่น้องเด็กๆสองตัวมา ตัวเขาจะให้ปลาเขาหมดนะ <laughs> เดี๋ยวเขาใส่แล้วเขาสิแล้วพี่น้องเขาสิไปหาเขาบัดนี้
ส้ม
หาหยอกเล็กหน่อยก่อนนะ ใส่ป้อมก่อน อย่ามัน อย่าในนี่มันมีขี้เหอะบ่อยากหมด มีขี้เหอะนี่เลิกแล้วหมองนี่ตานี่เลิกเลิกเลิก สุดแล้วพี่น้องเอ้ย สิผูกกับอันนี้ไว้ กับน้ำอันนี้ได้ละ โอ้ อยู่บ่นี่ เบิ่ง เดี๋ยวก็ โอ้น้ำได้นี่พี่น้อง โอเค อยู่แล้วซ้ำนะ
อืม
นี่โพดบ่ ผมลงนะ ผมลงมา เออเอาละ อ่านไป ยอดแล้วพี่น้อง
ไปหาอยากเล็กหน่อยเด่นวันนี้
ไปหาพวกนั้นก่อน อู้ตะเวนกำลังสิตกภูงามเลย
อืม แดดออกแล้ววันนี้ โอ้
อึบ อึบ
วิวโคตรงามเลยพี่น้อง
ไปเฮือซวงพี่น้อง อุ้ยอู้ อู้ อู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปด
<laughs>
ไอ้ฝ้ายมันอันนี้ลายมันปั่นบ่ได้
เบิ่งก็จะป่องเป็ดพี่น้อง
ไปสิป่องซอย ป่องไปทางไหนบ่
วานให้แน่ชูมีบ่
บ่มีเดี๋ยวจับมันบ่นี่
เออ
เอาเดี๋ยวสิจับซอย มันบ่เมื่อนอนคอก
อันนี้มาทางกับบ่ทางอันนี้
โดดคูบเบิ่งหวาน โดดคูบไหมฮะ
โอ้ยมีแฮนะ
โอ้บ่ทันบ่ทันบ่ทันไปเพื่อ
บ่มีบ่ได้เอาแหมา <laughs> มุดจับขามันหั่นนะ
แม่แล้วบอกอะไรดอกค่ะว่า
เป็นยังสิบ่ได้หมดมึง
คันมันน่ะขึ้นพังแล้วเนี่ยเออ มาหมุนเอามันหมุนน้ำมันมันก็บ่เฮิง
มันบ่ขึ้นฝั่งวะ
มันบ่เข้าข้างมันยาก
ไม่เข้าไม่เข้าแม่
ตะเวนสองดวง
ถ่ายอันนี้กัน นี่ถ่ายเอาคนนี่เวลาคนบอกก็ถ่าย
ฮะ
เอาไหมฮัม
นะ
จับเอาไหมทุกท่าน
ละอยู่วะดิ
จับเอาไหม โดดคูบโดดหา
โหลดหมดน้ำได้เลยเนาะ
ถ่ายน้ำเนตี้
ไปอีกไปไกลอีกจับบ่ได้ดอก
เพิ่นสิไว้ซ้ำเฮาอยู่บ่
เย้ย
โอ้มันกินเนาะ
เกือบกูตก
เอาไหมการโดดต้องคูบมันนะฮะ เอาไหม
ไปไกลๆไปไกลๆ
คูบมันนะ
โอ้ยว้า โอ้ยแหงออกไปสับบาดนี่
นี่พี่น้องหมากอันนี้ หมากฟักอิหยังว่าฟักยันห่าง นี่เป็นหมากจังซี่
โอ้หอมไหม
หอมหมากสุกมันหวาน หมากดิบมัน ส้ม ต้นคว้าปะ
ไป
นี่หมากสุกมันนี่
เอ้ยใส่
เดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่ง นี่พี่น้องเนี่ยมัน
โอ้
โอ้
โอ้หอม
ใครเคยกินที่อันนี้เอาพี่น้อง
<laughs>
จะ
ไอ้ยะ ไอ้ขาท่านสั่น ไปเอาไปโตนคว้ากันบาดนี้
ต้นคว้าได้บาทหนึ่งให้คลิปก่อน
<laughs> อ่ะ
นี่สิต้นก่อนบ่
เออแล้วมันก็ถือกล่องโตนลงมา
ไป ไปต้นเบื้องนั้น
เบื้องไหน
เครื่องมันสิขึ้นได้ พี่น้องบรรยากาศดีดี ตะเวนสองหน่วยเห็นว่าพี่น้อง เว้นอยู่เงาหน้ำก็ตะเวนอยู่อันนี้ <laughs> บ่ วันนี้มันส้มผมไป
มาขามผมแล้วก็ย่างขามหัวมาขึ้น
เอาไหม ใจบ่ ตอนนี้มึงลอยน้ำเป็นอยู่แต่ว่า
เป็นลอยขามฟากยังลอยมาล่ะ
ต้นไม้ผู้ใหญ่สิให้ <laughs>
ไปเลยแล้วพี่น้อง
ห่วยแม่นตายเลยเหรอวะนี่ <laughs> ขอชิลงแบบ slow motion เด้อพี่น้อง เห็นข่อยอยู่บ่
เห็นอยู่ รถ
ย่า โอ้ จระเข้ จระเข้ จะว่าข่อยยืนจังไรพี่น้อง เนี่ยเมื่อกับบ่ได้ไหว เสียงที่ได้ยินอยู่บ่เด้เนาะ
บอกดังๆบอกดังๆเอาดิ
ไปขึ้นไป หาหมองขึ้นก่อนบัดนี้พี่น้อง
ไปหาหมองขึ้นพูดแล้วทานะค้างบ่ได้จะสิขึ้นได้
สิขึ้นจะได้บัดนี้เอ้าโอ้ย บ่อนี่
ขึ้นทั้งขาหรือว่าขึ้นมองหาไม้ได้หาซุป
โอ้ย
หัน บ่ซุปหันทางนะไม้ได้ฮะ
ไป
มองว่าส้มๆฮะ
ขึ้นบ่ได้ ไปลอยไปขึ้นผูไป ให้สิลอยไปขึ้นอยู่พูนพี่น้อง เห็นไหม ฮึบ สิลอยไปตามอันนี้ ไปตามระหว่างกลางขวาเนาะว่าเขาสร้างจะได้ อ๋อ เอา เสียดายตอนเขาสร้างเขาบ่ได้มา ถ่ายหลาย ตั้งพี่น้องเลย โอ้ยฟ้า จะไข่กุ้ง เต็มอยู่ ไป เมื่อบาทแบบนี้ ยังเลย ไปที่ช้อน ตัด พ่อหนุ่มหุ่นแปร พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิหมดเพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง เจอกันใหม่มื้อหน้าเด้อพี่น้องมื้อสิพยายาม บ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อ
เจอกันมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
เจอกันมื้อหน้าบ๊ายบาย ดอกไม้งามดีป๊าด ดอกอิหยังพี่น้องบ้านพี่น้องเอิ้นดอกหยัง
บ่มีหยังกิน
นี่กินไปไหม คือหมอนี่มาลัก หมอนี่มาลักผักบงเฮ้ย หมอนี่มาลักผักบง มาลักผักบงเขาเจ้าแล้ว
แล้วหมอ ฮะ
หมดหาหยัง หืไปขึ้น